สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่ออาการเจ็บป่วยต่างๆเกิดขึ้นตามร่างกายอย่างเรื้อรัง เช่นอาการปวดขา ปวดเข่า สิ่งหนึ่งที่จะช่วยอาการต่างๆบรรเทาลงได้ คือการค้นหาปัจจัยและสาเหตุที่แท้จริงของอาการเหล่านั้น ซึ่งคุณฟ้ารุ่นรุ่งกำลังไปติดตามเรื่องราวจากแขกรับเชิญ ที่ความอ้วนเป็นสาเหตุสำคัญของอาการปวดขาและปวดเข่าเรื้อรัง เพื่อนำมาแบ่งปันกับคุณผู้ชม ในอโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สมหมาย
สวัสดีจ้า
คุณแม่สมหมายค่ะ ก่อนหน้านี้คุณแม่สมหมายมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างจ๊ะ
ฉันก็ปวดปวดเข่าปวดกระเอว
จ้ะ จ้ะ
เนี่ย
ปวดเข่าด้วยปวดเอวด้วย
จ้าแล้วก็ตีนชา
เท้าชาด้วยเนาะนะคะปวดเข่านี่เวลาเราเดินไปไหนเราเดินขึ้นบันไดนี่มันมีเสียงดังก๊อบแก๊บ
ชา จ้า จ้า ดังสิดังก๊อบ เนี่ยดังปุ๊บปุ๊บ
ค่ะ ดังกุ๊บกุ๊บเลยนะ
จ้า
ค่ะ แล้วได้ไปหาหมอไหมคะ
ไม่ได้ไป
เอ้าทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้กลัวหมอ
<laughs> กลัวหมอ
กลัวเขากวด <laughs> กลัวเขาเอาอะไรมาฉีดในหัวเข่าอ่ะ
อ๋อ
กลัว
ค่ะ
ก็เลยฟังวิทยุนี่เนี่ย
จ้ะ
ฟังวิทยุก็เออ ไอ้น้ำเห็ดนี่มันคงจะดีมั้งนึกในใจนะ
ค่ะ
แล้วก็เลยว่า ก็เลยโทรหาลูกที่สารคาม
จ้ะ
ก็บอกว่าอีหนู มึงสั่งน้ำเห็ดให้แม่หน่อยเหรอวะ น่ากลัวจะดีว่ะก็เลยว่าอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อีหนูก็เลยบอกเลยแม่เลย อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูโทรสั่งให้นะ
ค่ะ
ก็โทรสั่งมา ก็ขายของอยู่หน้าเซเว่นเนี่ย
ค่ะ
หน้าเซเว่นตีฐานเนี่ย
จ้ะ
ก็อีหนูก็มาส่ง
จ้ะ
มาส่งก็ลองกินดู
ค่ะ
ลองกินเออขวดแรกก็รู้สึกเออดีนี่ว่ะ
ขวดแรกเราดียังไงบ้างที่ว่า
ก็ หัวเข่ามันก็รู้สึกว่าดีแล้วมันก็เบาตัวไง เออมันเบาตัวตอนตื่นเช้าเนี่ยมันเบาตัวแล้วก็ถ่ายก็ดีเออก็เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ขวดแรกหมดแล้วนะ
จ้ะ
ก็เอาขวดที่สองอีกดีว่ะหัวเข่าก็ค่อยยังชั่วตีนที่ชาก็ไม่ชา
ค่ะ
ทุกทีเนี่ยถ้าผึ่งพัดลมตอนเช้าตอนกลางคืนเนี่ยจะผึ่งพัดลมพัดลมจะเป่างี้ไหม
จ้ะ
ตีนมันก็จะชาไง
อืม มันเย็นเนาะ
มันเย็นเออมันชานี่ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
เออก็เลยบอกกับอีหนูบอกไม่เป็นไรว่าตีนมันก็ไม่ชา มันก็ค่อยยังชั่วชาไหมล่ะ
ค่ะ
ก็เลยบอกกับอีหนูอีหนูบอกหันสั่งมาอีกเลยแม่อีอ้อมันเป็นไมเกรนลูกสะใภ้อะ
ค่ะ
ลูกน้องสะใภ้มันนั่นน่ะ
จ้ะ
เป็นไมเกรนไง
ค่ะ
น่ากลัวอีอ้อกินน่ากลัวจะดีว่ะอีหนูก็เลยว่างี้ อีหนูก็เลยสั่ง สั่งมาให้น้องสะใภ้กิน
ค่ะ
อีอีอ้อมก็กิน ทุกวันนี้ก็กิน
อืม
เอออีอ้อมก็บอกเออแม่หนูก็ค่อยยังชั่วปวดหัวนะ
จ้ะ
ว่างี้ ว่ากินดีนะแม่ไอ้ปวดเคยปวดซีกหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ อา เป็นไมเกรนเนาะค่ะ
ฮะปวดซีกเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยว่าเออแม่ หนูก็ค่อยยังชั่วปวดหัวนะทุกทีถ้ามันปวดแล้วมันจะไปขายของไม่ได้ไง
ค่ะ อื
ขายของไม่ได้ทีนี้ก็เลยว่าเออถ้ามันขายของไม่ได้มันก็ลองกินดูสิมันจะเป็นยังไงก็กินกินเข้าไปได้ขวดที่สอง
ม ค่ะ ค่ะ
ขวดที่สองก็บอกเออแม่ดีเว้ยก็เลยกินมาเรื่อยเรื่อยมามันก็ไม่ปวดหัวแล้ว
ค่ะ
ก็ไปขายของปกติ
จ้ะ เริ่มต้นจากคุณแม่สมหมาย คราวนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเราส่งต่อนะคะให้กับคนที่เรารักให้กับคนในครอบครัว
จ้า จ้า จ้า
นะคะทำให้สุขภาพ
กินทั้งครอบครัว
คราวนี้ก็ทานทั้งครอบครัวเลย แล้วก็สุขภาพดีขึ้นทั้งครอบครัวด้วย
จ้า จ้า
โอ้โห อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ายินดีมากๆเลยจริงๆนะคะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมาฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
จ้า อ๋อ
นั่นก็คือเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
จ้าล่ะ <chuckles> อ่ะ
นะคะคุณแม่จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปนะนะคะ
จ้าขอบคุณมากจ้ะขอบคุณมากจ้ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
จ้า โอ้
การปล่อยให้สุขภาพต้องมีการเจ็บป่วยเรื้อรัง ไม่ทำการรักษา ย่อมส่งผลกระทบรุนแรงต่อสุขภาพในอนาคต เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้กับการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ